สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้า นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาแนะนำ วันนี้จะแนะนำ วิธี เพิ่มความเสถียรของอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยใช้แอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า pingtools นะครับ Network หน้าตาประมาณนี้ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store แอปตัวนี้นะครับ จะช่วยเพิ่มความเสถียรของอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะ การเล่นเกม ดูวิดีโอ หรือใช้เน็ตอย่างต่อเนื่อง โดยสัญญาณ ไม่หลุด เดี๋ยวลองไป test ความเร็วนิดหนึ่งนะครับ ดูว่า ความเร็วก่อนติดตั้งเนี่ย เป็นไงบ้าง คือตัวนี้อาจจะช่วยความเร็วในบางกรณีนะครับ เดี๋ยวดูกัน เรามาที่ Speed Test นะครับ เดี๋ยวมาลอง ตรวจสอบความเร็วนะครับ ว่าก่อนใช้ pingtool ความเร็วเราเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก นะครับ ดาวน์โหลด อัปโหลดก็ เจ็ดจุดเก้าสาม นะครับ เดี๋ยวลองไปเซต pingtool ดู แล้ว มา test อีกทีหนึ่งนะครับ เข้าไปข้างในเลยนะครับ พอเข้าไปด้านใน ด้านบน ขวามือมีสามจุดเพื่อนๆแตะนะครับ แล้วไปหาหัวข้อ Setting แล้วแตะเข้าไป เพื่อนๆปรับ Update Interval นะครับ จาก ห้าร้อย ด้านล่างเนี่ยมันจะมี ปุ่มปรับนะครับ ปรับสูงสุดมันก็จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เราเอาต่ำสุดเลยนะครับ คือ สามร้อย แล้วก็แตะ เซฟ เสร็จแล้ว ด้านบนซ้ายมือมีสามขีดเพื่อนๆแตะ เสร็จแล้วไปหาหัวข้อ ping ตามลูกศรเลยนะครับ เสร็จแล้วด้านบน ขวามือมีสามจุด เพื่อนๆไปหาหัวข้อ Setting นะครับ เจอ Setting เข้าไปเลยนะครับ อันดับแรกคำว่าโหมดนะครับ เพื่อนๆปรับด้านหลังมีลูกศรนะครับ ให้ปรับเป็นโหมด เอช ที ที พี เอส นะครับ โหมดนี้ดียังไงนะครับ โหมดนี้ป้องกันการถูกบล็อกผ่าน firewall หรือเครือข่ายบางประเภทได้ดีนะครับ เราก็แตะ เอช ที ที พี เอส นะครับ ping เขานะครับ ping เขาคือจริงๆแล้วมันจะสามารถตั้งเขาได้ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด สาม หก เจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่เขาเซตขึ้นมานะครับ เพื่อนๆลบให้หมด ลบให้หมด ลบให้หมด ก็จะกลายเป็น ping เขา infinity นะครับ ตามลูกศรเลย ก็เรียบร้อย แตะ save นะครับ ในช่องนะครับ ในช่อง ตัวนี้เขาแนะนำก็คือ google dot com แต่มันช้าไป ผมขอเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังมีคำว่า ping เพื่อนๆแตะด้านหลังนะครับ นี่คือทำงานนะครับ ทำงาน นี่ก็คือค่า ping นะครับ ด้านหลังนี่เป็นผลที่ได้นะครับ ซึ่งก็จะต่ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะปิด เพื่อนๆก็แตะตรงหัวข้อ stop นะครับ ถ้าจะเปิดก็แตะ ping นะครับ มันก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ ค่า ping ที่ต่ำเนี่ยแซงถึงความเร็วนะครับก็เรียบร้อย เราก็ปล่อยให้ ping ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ แอปตัวนี้จริงๆแล้วจะช่วยให้เน็ตเราเนี่ยนะครับมีความเสถียร จริงๆแล้วเหมาะมากกับพื้นที่ที่มีสัญญาณไม่ค่อยเสถียรนะครับ คือมีสัญญาณที่กระตุกหลุดนะครับ เราใช้แอปนี้จะช่วยให้เน็ตเรามีความเสถียรมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เจ็ดจุดเก้าสาม เอ่อ เดี๋ยวผมจะเทสอีกครั้งหลังจากที่เราเปิดแอปตัวนี้แล้วนะครับ ก็หลักๆเนี่ยจะช่วยเรื่องความเสถียรนะครับ ส่วนความเร็วเนี่ยจะช่วยบางกรณีนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จาก หนึ่งร้อยสามสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็จะช่วยความเร็ว ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อสำคัญจะช่วยในความเสถียร เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ